ศาสตร์พระราชา นำพาถวยราชร่มเย็นดับทุกข์ดับร้อนยากเข็น พลิกดินเป็นเมืองโคกน้องนา เข้าใจเข้าถึงน้อมนำไปเพื่อพัฒนา สืบสานต่อยอดรักษาเป็นอารยะเกษตรยั่งยืน พวกเราคนไทยรักชาติพวกเรารักศาสตร์รักพระราชา น้อมนำเอาแนวทางมาที่องค์ราชาท่านได้ประทานสืบสานรักษาต่อยอดเราทำตลอดจนเป็นอาจินน้ำพระทัยดังผลหลังฤทธิ์ให้เราทำกินเป็นโคกน้องนามั่นคงทางด้านอาหารในทุกหมู่บ้านสืบสานกันดี ร่วมแรงร่วมสามัคคีเพื่อความอยู่ดีของปวงประชาแก้ไขในสิ่งที่ผิดร่วมแรงร่วมคิดให้ดีเถิดนะ
ก้มตาอย่างเดียว
ค่ะกลีเซอรีนกับ
ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวเลยนะคะ
สมาชิกเราก็หั่นกลีเซอรีน อันนี้เป็นการทำน้ำสบู่น้ำผึ้งชันโรงนะคะ อ่านอกเหนือจากการใส่กลีเซอรีน หนึ่งพัน กรัมแล้วเราก็จะใส่ ชันของชันโรงอีก กากกาแฟค่ะ กากกาแฟหนึ่งร้อยกรัม น้ำกาแฟสดค่ะหกสิบกรัม ต่อด้วยใส่สารกันเสียค่ะ สารกันเสียห้ากรัม ขั้นต่อไปน้ำมันละหุ่งค่ะ น้ำมันรำข้าวห้ากรัมค่ะ ต่อไปก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เอากลีเซอรีนที่เราตุ๋นไว้ มาเทใส่ เข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กลีเซอรีนที่เราตุ๋นละลายจนหมด ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อเป็นการให้ผสมส่วนผสมเข้ากันง่ายๆ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เทกลีเซอรีนที่เหลือใส่ลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เทใส่ลงพิมพ์ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนการทำสบู่
หนึ่งกิโลได้
หนึ่งกิโลหนึ่งพันกรัมก็จะได้สบู่สิบสองก้อน สูตรนี้หนึ่งกิโลกรัมกลีเซอรีนหนึ่งกิโลกรัมก็จะได้ สบู่ประมาณสิบสี่ก้อน ที่เป็นฟองแล้วเราก็ฉีดเอทานอลลดฟองมันนิดนึงก็เรียบร้อยค่ะ
นางโอเคกูถามมัน
ขั้นตอนการประกอบกล่อง สบู่ ประกอบเสร็จ ค่ะ สำเร็จแล้วค่ะเป็นสบู่น้ำผึ้งชนรงค์เรียบร้อย ค่ะ